สวัสดีค่ะคุณตั๋น
สวัสดีค่ะ
เจอกันในรอบกี่วันคะ
หลังผ่าตัด3 อาทิตย์แล้วค่ะ
ค่ะ3 อาทิตย์วันนี้มาทำอะไรคะ
วันนี้มาตัดไหมแล้วก็เอาแม็กออก
ตัดไหม ใช่ มีรายการอะไรบ้างคะที่ทำ
ก็กอโหนกคิ้วแล้วก็ยกคิ้วอะค่ะ
แล้วก็มี
แล้วก็อะไรนะ
ตัดขมวดคิ้ว
ใช่ตัดขมวดคิ้ว
โอเค หลังผ่าตัดรู้สึกว่าความเปลี่ยนแปลงเป็นยังไงบ้างคะ
เปลี่ยนแปลงเยอะมากเลยแล้วก็เบ้าตาก็คือมีพื้นที่มากยิ่งขึ้นแล้วก็คิ้วก็คือยกแล้วก็ริ้วรอยตรงเนี้ยค่ะที่ขมวดคิ้วตรงเนี้ยมันหายไปเลย
ลองขมวดให้ดูนิดนึง ไม่ได้แล้ว
นะใช่
<laughs> ไม่ต้องไปเสียตังค์โบท็อกแล้ว
ใช่
ก็สังเกตว่า แค่เอาตรงนี้ลงแล้วก็ขมวดคิ้ว
ใช่ค่ะ
แต่หน้าผากหนี
ใช
ใช่
นั่นเหมือนมันคุ้มมากเลย
่ ความละมุนอ่ะเพราะว่าเดิ่มก่อนหน้านี้คุณตั๋นเป็นคนที่โครงสร้างของโหนกคิ้วค่อนข้างชัด
ใช ใช่
พอคิ้วมีเลเวลที่มันเปิดกว้างขึ้นมันทำให้หน้าดูอ่อนเยาว์ดูเด็กเนาะ
ใช่ค่ะใช
โอเคอันนี้ด้านข้างนะคะ
่
คือไม่ต้องทำเสริมหน้าผากเลยอ่ะคือแบบมีหน้าผากอัตโนมัติเลย
ใช่ ใช่แล้วเพื่อนบอกว่าเออเด็กลงด้วยเหมือนแบบดูเด็กเพราะว่ามันหน้าผากมันดูแบบ
ละมุน เด็กลงเยอะ
ละมุนขึ้นอย่างเงี้ย
ใช่ ใช่อันนี้แค่3 อาทิตย์นะเดี๋ยวจะมีอัปเดต3
ใช่
เดือน6 เดือนความเปลี่ยนแปลงก็จะเพิ่มขึ้นเรื่อยๆโอเคค่ะหลังผ่าตัดชอบไหมคะ
ได้เลย ชอบมากเลยคุณหมอใจดีมากเลยแล้วก็ให้คำแนะนำเยอะมาก
ได้แต่ว่าจะมีอะไรโปรแกรมหน้าไหม
รอติดตาม
รอติดตามนะโอเคค่ะวันนี้ก็ขอบคุณคุณตั๋นมากนะคะขอบคุณค่ะ
ค่ะขอบคุณค่ะ
จำตัวเองได้ไหมเนี่ย
ก็ไม่อยากจำ
<laughs> โอเคเป็นคุณตั๋นเวอร์ชันใหม่แล้วนะคะ
ใช่
ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณ